เล่นมาก็เล่นกลับสิครับ ไทยเมิน ไม่ง้อสหรัฐอีกต่อไป หลังโดนพ่อใหญ่ทรัมป์ขู่ระงับภาษี แต่งานนี้นายกไทยเดินเกมล้ำ สั่งลุยตลาดใหม่ทันที บุกรัสเซีย จีน ทำการเอาคืนตอกหน้าทรัมป์อย่างทันควัน ซึ่งก็ถือว่ายังคงดูเดือดกับการออกมาเข้าข้างเขมรของทรัมป์หลังจากกระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้รับแจ้งจากสหรัฐอเมริกาว่า จะขอระงับการเจรจาเกี่ยวกับภาษีการส่งออกนำเข้าสินค้าระหว่างสองประเทศ จนกว่าประเทศไทยจะเดินหน้าปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพ จนส่งผลให้เกิดแรงกระเพื่อมพอสมควร เพราะรัฐบาลไทยกำลังโดนทัวร์ลงอย่างหนักในประเด็นนี้ จนกระทั่งเมื่อเวลา 01.44 น วันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จึงรีบโพสต์ภาพและข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า นายกรัฐมนตรีอันวาร์อิบราฮิม แห่งมาเลเซีย ซึ่งเป็นประธานของอาเซียนด้วยนั้น ได้โทรศัพท์มาหาผมอีกครั้ง เมื่อช่วงค่ำวานนี้ ในเนื้อหาของการสนทนา ท่านได้แจ้งยืนยันกับผมว่า ท่านได้หารือกับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ได้พูดคุยกับผมแล้วก่อนหน้านี้ ว่าสหรัฐอเมริกา ยืนยันจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทย อันเนื่องมาจากการละเมิดเงื่อนไขของเขมร มาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยและสหรัฐ ที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเรื่องนี้เองก็ดูเหมือนว่าไทยกำลังเลือกเส้นทางที่ต้องเอาชาติแผ่นดินมาก่อน แม้จะต้องถูกมือที่ 3 อย่างชาติมหาอำนาจกดดันแบบนี้ แต่ทว่าทางด้านรัฐบาลไทยก็ไม่ได้สะเทือนหรือต้องง้อสหรัฐเหมือนแต่ก่อนซะแล้ว เพราะมาล่าสุดนะครับจากกระแสของสหรัฐ ภายใต้การนำของนายทรัมป์ก็ดูเหมือนว่ากำลังเอียงข้างเข้าหาเขมรอย่างชัดเจน นี่เองก็ได้ทำให้งานนี้ไทยต้องวางแผนรับมืออย่างจริงจัง โดยเฉพาะด้านการค้า เพราะมาล่าสุดครับได้มีการรายงานทันทีว่าทรัมป์งัดภาษี แต่ไทยไม่ง้อนะจ๊ะ หลังอนุทินสั่งลุยตลาดใหม่ทันที สุภจีควงทูตรัสเซีย ปั่นส่งออกบุกมอสโกทันที โดยเมื่อทรัมป์เบรกเจรจาภาษีพิเศษใส่ไทยแบบไม่ให้ตั้งตัว รัฐบาลไทยก็ไม่ยอมนั่งรอให้โดน critical damage ซ้ำสอง เพราะด้านคุณสุภจีสุธรรมพันธ์รมวพาณิชย์ก็เดินเกมโต้กลับทันที เข้าหารือกับนายเยฟเกนีโทมิคิน เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำไทย เพื่อเปิดเส้นทางใหม่สู่ตลาดมอสโก ดันการค้าสองทางให้โตทะลุเพดาน 1,500 ล้านดอลลาร์ที่ค้างอยู่มานาน ซึ่งการหารือเกิดหลังสหรัฐประกาศพักเจรจาภาษีโดยอ้างเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาทำให้สินค้าไทยหลายตัวเตรียมโดนภาษี 19%แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว นายกอนุทินถึงขั้นต้องโทรคุยกับทรัมป์เพื่อเคลียร์ใจ แต่ฝั่งวอชิงตันก็ยังยืนยันให้ไทยจัดการปัญหาชายแดนก่อน เรียกว่าเจอเงื่อนไขซ้อนเงื่อนไข แบบสไตล์ดีลเมกันแท้ๆ ไทยเลยต้องขยับหมากใหม่ ไปทางตลาดที่พร้อมซื้อพร้อมคุยอย่างรัสเซีย ซึ่งต้องการอาหารนำเข้าอีกเพียบหลังเจอคว่ำบาตรยุโรป ในโต๊ะเจรจา ศุภจีผลักดันสินค้าเกษตรไทยเต็มคันรถ ทั้งข้าว อาหารทะเลแช่แข็ง ผลไม้แปรรูป รวมถึงผลิตภัณฑ์ยาและเภสัชภัณฑ์ที่รัสเซียกำลังขาดแคลนหนัก แถมอัญมณีไทยก็เป็นที่ต้องการในตลาดหรูของมอสโกอยู่แล้ว ด้านรัสเซียก็ไม่มาเล่นๆ เสนอเปิดทางลงทุนข้ามชาติ ทั้งโรงแรม ร้านอาหาร เทคโนโลยี ภาพยนตร์และบริการสร้างสรรค์ตามโมเดลที่ทั้งคู่คุยกันในแผนร่วม 2023-2025 ซึ่งสอดคล้องกับจำนวนนักท่องเที่ยวรัสเซียในไทยที่ทะลุ 1 ล้านคนต่อปี เรียกว่าซื้อก็ดี เที่ยวก็ดี ลงทุนก็ดี ครบวงจรแบบวินวิน การขยับครั้งนี้คือยุทธศาสตร์กระจายความเสี่ยงของจริง เพราะแม้ไทยพึ่งตลาดสหรัฐหนัก แต่ก็ไม่อาจผูกชะตาไว้กับทรัมป์คนเดียวได้ โดยไทยหวังให้การส่งออกไปรัสเซียโต 30% ในปีหน้า พร้อมใช้สถานะ BRICS Plus เป็นใบผ่านทางสู่ตลาดใหญ่ทั้งจีน อินเดีย และรัสเซีย จากภาษีของทรัมป์ที่ทำไทยสะดุด จึงเป็นแรงผลักให้รัฐบาลอนุทินเร่งลุยมอสโกเร็วกว่าที่คาด ส่วนจะกลายเป็นพันธมิตรการค้าที่ยั่งยืนหรือแค่ดีลแก้ขัด ก็ต้องดูเกมชายแดนไทยกัมพูชาจะคลี่คลายหรือถูกทรัมป์โยงเข้าการเมืองอีกกี่รอบ หนึ่งบทเรียนที่ชัดคือ ในยุคโลกหลายขั้ว ไทยต้องหัดเปลี่ยนเลนให้เร็ว ไม่งั้นอาจโดนรถใหญ่สอยกลางทางแบบไม่รู้ตัว
โดยก็ต้องตบมือให้กับการรับมืออย่างรวดเร็วของคุณศุภจี สุธรรมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่ทำให้คนไทยจำนวนมากต่างชื่นชม แต่ทว่ายังไม่จบแค่รัสเซียนะครับ เพราะต่อมาคุณศุภจีก็เร่งปิดดีล FTA ไทยแคนาดาปี 69 เปิดทางส่งออกบุกตลาดอเมริกาเหนือทันที โดยศุภจี สุธรรมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยผลการหารือกับนางสาวปิงคิดนี่กร เอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทย โดยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องเร่งเดินหน้าเจรจาความตกลงการค้าเสรีไทยแคนาดา FTA ให้สำเร็จภายในปี 2569 ซึ่งจะเป็น FTA ฉบับแรกของไทยกับประเทศในทวีปอเมริกาเหนือ ช่วยเปิดเส้นทางใหม่ให้ผู้ประกอบการไทยเข้าถึงตลาดขนาดใหญ่ได้มากขึ้น การเจรจาดังกล่าวคาดว่าจะช่วยลดอุปสรรคทางการค้าทั้งภาษีและมาตรการที่ไม่ใช่ภาษี พร้อมอำนวยความสะดวกทางการค้าให้ภาคธุรกิจของทั้งสองประเทศ เชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานและเพิ่มโอกาสการลงทุนร่วมกัน โดยไทยยังชูจุดแข็งในฐานะ Food Security Hub สนับสนุนการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหาร เช่น ข้าว ไก่ปรุงสุก อาหารสัตว์เลี้ยง ซอส และอาหารทะเลแปรรูป ไทยแคนาดายังหารือแนวทางเสริมความร่วมมือในสาขาอนาคต ได้แก่เทคโนโลยีเกษตรอาหาร พลังงานสะอาด ยานยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีชีวภาพ ดิจิทัล AI และควอนตัม รวมถึงร่วมผลักดันการเจรจา ACFTA อาเซียนแคนาดา เพื่อให้บรรลุผลภายในกรอบเวลาเดียวกัน ซึ่งจะยกระดับบทบาทของไทยในฐานะประตูสู่ห่วงโซ่อุปทานภูมิภาค ปี 2567 การค้ารวมไทยแคนาดามีมูลค่า 123.85 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 9.88% ไทยส่งออก 2,133.69 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 12.07% สินค้าหลักได้แก่อาหารทะเลแปรรูป เครื่องคอมพิวเตอร์ เหล็กและข้าว ส่วน 9 เดือนแรกปี 2568 ไทยเกินดุลการค้า 1,005 ล้านดอลลาร์ การเร่งปิดดีล FTA จะช่วยต่อยอดศักยภาพการค้า และขยายตลาดส่งออกสู่อเมริกาเหนือในระยะยาว และแน่นอนครับว่าการหันตลาดมาที่รัสเซียแคนาดานี่เอง ก็เรียกได้ว่าเป็นการแก้แค้นทรัมป์แบบสุดจริง แล้วรวดเร็วแทบทำทรัมป์หน้าหงายหัวทิ่มแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะแน่นอนมิตรไทยที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือจีน ที่ไม่ใช่ตลาดใหม่ของไทย แต่คือตลาดที่ไทยไว้ใจที่สุดอันดับต้นๆ โดยเฉพาะล่าสุดที่สีจิ้นผิง สั่งซื้อข้าวไทย 500,000 ตัน ระหว่างร.10เสด็จเยือนจีน ขณะที่ภาษีทรัมป์ยังไม่ทันลงดาบกดไทยให้จับมือเขมร ปักกิ่งก็เล่นปิดตลาดใหม่ให้ไทยเฉย โดยท่ามกลางดราม่าชายแดนไทย กัมพูชา และแรงกดดันจากสหรัฐที่หลายๆ คนกังวลว่าทรัมป์จะตบภาษีถ้าไทยไม่ยอมเคเล Accord จีนกลับออกมาโสนแบบนิ่มๆ แต่แรงจัด เมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประกาศ ซื้อข้าวไทยเพิ่ม 500,000 ตันทันที ช่วงที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระราชินีเสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการ 13-17 พฤศจิกายน เดี๋ยวนี้มูลค่าราวหมื่นล้านบาท ถูกมองเป็นสัญญาณตลาดใหม่ที่นายกอนุทินชาญวีรกูลเคยประกาศว่า หากถูกบีบด้วยภาษีทรัมป์ให้จับมือกับเขมร ไทยไม่กลัวภาษีทรัมป์ถ้าถูกบีบเราหาตลาดใหม่ได้ จีนซึ่งนำเข้าไทยมากที่สุดอยู่แล้ว 1.3 ล้านตันต่อปี เพิ่มดีลนี้อีก 38%ทำให้สต็อกข้าวหอมมะลิของไทยมีหวังลดลง 20%เกษตรกรนับแสนรายได้เฮกันเป็นแถว กระทรวงพาณิชย์ยังคำนวณว่าดีลนี้ช่วยดัน GDP ไทยเพิ่มราว 0.2%การประกาศนี้น่าสนใจ เพราะแทบไม่มีการคุยกันก่อนหน้า ไม่มีรายละเอียดชนิดพาณิชย์ทั้งสองประเทศ ต้องไปคุยกันต่อว่าราคาควรเป็นเท่าไหร่ดี ถูกมองได้เลยว่าเป็นทั้งของขวัญแก่ไทย และเครื่องมือลดแรงบีบจากสหรัฐ